เย้โอ้ย
มาตะกวยมาตะดุยมาตะตุยตุยตุยทุย มาตะทุย ทุย
นี่ดีดิ
ได้ครับ
เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเริ่มเมื่อย
ได้ครับ ผมจะพยายามที่สุด ผมพยายามให้ถึงที่สุด
เสียงอะไรอ่ะ
มูฟที่ใช้ไม่ได้จริง
อุ๊ย อ๋อ
โอ้ยตัวเตะ ว้าว ว้าว
这东西太有用了。
ไป
มันหนีเท่าไหร่ละ
29เองโอ้ ได้ละ
翻身，百步穿杨。
มัน <laughs> แทนตีทำไม มันต่อยม่อนนะไม่ต่อยกู โอ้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 
พอใจอ่ะ
โอเคเอาโอ้ยโอ้ยพอแล้ว
โอ้ยเหี้ยจะมอง
อุ้ยอุ้ยไปนู่นไปนู่น
เออ
เออ
打架前先恢复一下。来的正是时候。
เออ
โอ้ย แม่ กู เอ๊ะรู้แล้วเว้ยว่าเราจะหลอกเบรกนี่มันยังไงดี
กูก็คิดอย่างนั้น
ทีหลัง เราอยู่ข้างหลังคนหนึ่งอ่ะ ตีให้แม่งบอกเบรกท่านั้นอะแล้วก็แพรี่ไป
多谢多谢。
ได้
โอ้ยมันยากนะ
พยายามแพรี่ท่านั่นแหละ
来的正是
แต่ต้องตีหลังมันเออ
โอ้ย someone
ระวังระวัง
อีกนิดเดียวเอง
ท่าใหญ่
เฮ้ยเชี่ย
รอบนี้เล่นดีนี่
โอ้ no no กักเดียวเนี่ย
ก็เห็นพูดงี้ทุกรอบอะ
รอบนี้เล่นดีนี่
ก็เห็นพูดงี้ทุกรอบอะ
เฮ้ย
เออ
เอาเป็นไรเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูแทงเอง กูแทงเองมาเลย
โอ้ยไฟ ไฟมันมีตัวจับแมลงด้วยเหรอ
มอนมาวงฮิว
กำลังไป
幸好有你。
เกือบโดน
多谢多谢。来的正是
โอ้ยวงหมดแล้ว ต้องใช้แล้วเนี่ยโอ้
ไอ้บ้างเนี่ย
ออกไปให้ไม่ทัน
差点劲儿。
อีกนิดเดียวจะได้อันติแล้ว
ฟันตูด โอ้ย
幸好有你。
ตูดมัน
โอ้ย เฮ้ยโชกโชกโชกโอ้
ชกชก เฮ้ยทัน
เฮ้ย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 เยี่ยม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 
差点劲儿。
ระวังมันจะลุกแล้วมันจะลุกแล้ว
ไปฮิวเดี๋ยว แมว
ขอคิวแป๊บ
เฮ้ย
มึงต้องฟันตูดมัน
เห็นกูทำอะไรอยู่
เออฟันตูดมันเอ้ยลบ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 
เฮ้ย
เออ
โหยเฮียตอนทุบลงมี damage ด้วย โอ้ยมันอยู่บนไฟ
มานี่ดิพี่ฟอสมานี่มานี่ เฮ้ยลบ
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มี ulti เอ้ยไม่มี skill ย่า เออ ไปเกิดเถอะกูว่า
เออ
ลำ
เรา
เอาเหรอ
ลองให้มอนชุบอ่ะ เรายังไม่ค่อยตายกันเลย
来的正是。
คิวกัน
这回打起架来更走心。
เออไปฮิวกันก่อน ตามมาบ่เบียร์
มันจะล้มแล้ว
ไป บ้าเอ้ย
ชก
โชก
stamina หมด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ๊ะ
ไม่ต่อหรอก
อย่าไป
เฮ้ยไฟไหม้
อ่ะ โอ้ยเหี้ย
โอ้
อย่าเพิ่ง จะพูดว่าอย่าเพิ่งทำมันล้ม
โอ้ร้อนร้อนร้อน
อยู่บนไฟอ่ะเดี๋ยวตายเลย ชุบไม่ทันด้วย
ออกมา
รอมอนอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ หลบแล้วอ่ะ What the hell
The fuck are you doing เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไปเกิดไป <laughs> กูไม่ไหวแล้ว
แอนิเมชันเกมนี้โหถ้ากูเดี๋ยวกู จะทำเป็น compilation เลยเหรอว่า bullshit
คิวอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม ผมมีสติ
幸好
ทำให้มันล้ม
โอ้ยเฮียจะ parry ก็ parry ไม่ตี เฮ้ย ของฟรีของฟรี เออ
多谢多谢。
กูจะตีตูดมัน
เอ้ยโอ้ มันไม่แผ่นยี่เนี่ย
ผมยัง gamer step อยู่เลย
ต้องทำแบบพี่เลยพอเวลาชาร์จอยู่แล้วนั่งเลย
幸好
นั่งรอเลย
กด control ค้างเลยนะ
เออ เป็นไทยแล้วจะเป็นไทยแล้ว
อยู่ในท้องตัวใหญ่
เอ๊ะ
โอ้ยเฮียกิ้งเร็วไป
ตบไม่ทัน
把价钱先恢复一下。
กูจะเปิดติ
โอเค
来这。
ทำไมไม่แพ้เลย
กด skill
多谢多谢。
อย่าให้มันใช้ท่าจับขอร้อง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ฉกอะ
โอ้ย กูเกิดแล้วไม่ต้องทุบ
ติ
จะเป็นไทยแล้ว เขียนมาแล้วเขียนมายัง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งทำมันล้มอย่าเพิ่งทำมันล้ม
ใจเย็นดิเหี้ย
เหลือฮิตเดียวเหลือฮิตเดียว
เอาเลยกูวาร์ปอยู่
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เร็วเลย
จะบอกไม่มี skill เอ้ย
เอ๊ะ
Yes! Oh!
เอ๊ะ
Oh!
โอ้
Oh!
โอ้
Oh! Oh my god!
โอ้ฟ้าล้วนเลย
โอ้ยฟ้าล้วนเลย โอ้ยชนะแล้ว
โอ้โห
ขอ easy ในแชทด้วยครับ
พิมพ์ตรงไหนดิ
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย
ได้กู กดคลิปไว้แล้ว นี่ดู damage นะครับไอ้น้องเอ้ย
จ้า